สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับคอมโบพื้นฐานของซูฮว๋า เพื่อนำไปต่อยอดในการเล่นหรือปรับใช้คอมโบสกิลด้วยรูปแบบของตัวเอง เริ่มด้วยคอมโบพื้นฐานแรก เริ่มจากสกิลเพลิงสวรรค์ อัญเชิญค่ายกลไฟทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายและลอยขึ้น หากสกิลก่อนหน้าเป็นธาตุน้ำจะถูกสลับเป็นธาตุไฟทำให้สามารถใช้สกิลวายุไฟ เมื่อกดใช้จะส่งผลให้ศัตรูลอยขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากนั้นต่อด้วยสกิลมังกรเหมันทำลายบล็อกและลบปราณแท้ ก่อนปล่อยมังกรน้ำแข็งสร้าง damage สุดท้ายใช้สกิลผลึกเหมัน สร้างค่ายกลน้ำแข็งระเบิดพลัง และสร้างความหนาวสั่นถึง สาม ขั้น คอมโบที่ สอง เริ่มจากสกิลเพลิงสวรรค์ อัญเชิญค่ายกลไฟ สร้างความเสียหายเวททำให้เป้าหมายลอยขึ้น จากนั้นต่อด้วยสกิลมังกรเหมันทำลายบล็อกและลบปราณแท้ ก่อนปล่อยมังกรน้ำแข็งสร้าง damage และกดสกิลจันทราเย็น อัญเชิญเสาแสง สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง จากนั้น สอง วินาทีจะอัญเชิญกระบี่น้ำแข็งจู่โจม สะกดร่างศัตรูเอาไว้ สุดท้ายใช้สกิลผนึกเหมัน สร้างค่ายกลน้ำแข็งลดความเร็วคู่ต่อสู้ก่อนระเบิดพลังอย่างรุนแรง คอมโบสุดท้าย เริ่มจากใช้สกิลเพลิงสวรรค์ทำการอัญเชิญค่ายกลไฟทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายและลอยขึ้น ต่อด้วยการใช้สกิลวายุไฟ เพื่อให้ศัตรูลอยขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากนั้นโจมตีปกติสามครั้งเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอมโบพื้นฐานสกิลของซูฮว๋าและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจ GAMAX PLUS Demon's Secret Treasure สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ